ครับอย่ารักษาปวดเข่าข้อเข่าเสื่อมแบบนี้มาให้หมอซันเห็นอีกนะ สวัสดีครับ ไม่อยากผ่ามาหาวันซันครับ วันนี้ถ้าคนไข้มีอาการปวดเข่าเป็นข้อเข่าเสื่อมมันคุณต้องฟังคลิปนี้ครับ คุณจะได้ไม่ต้องพลาดเหมือนคนไข้ของผมครับ ในวันที่ข้อเข่าคุณอักเสบ แล้วมีปัญหาเรื่องการบวมครับ เวลาที่คุณบวมคุณทำยังไงครับ หลายๆคนครับชอบไปฉีดชอบไปใส่ไปฉีดอันนู้นนี่นี่นแล้วเข้าไปในเข่าครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคุณลองนึกภาพดูนะครับว่าในเข่ามันมีกระบวนการอักเสบอยู่ แล้วเข่ามันบวมอยู่มันแป่งอยู่มันอักเสบอยู่แสดงว่าน้ำมันเยอะใช่ไหมครับ คุณอัด pressure อัดความดันหรืออัดสารอะไรเข้าไป คุณคิดว่าเข่าจะปวดหรือบวมมากกว่าเดิมไหมครับ ใช่ครับ หลายๆ คนจะปวดและบวมมากกว่าเดิมครับ เพราะฉะนั้นวันที่คุณมีปัญหาเรื่องการปวดเข่าเป็นข้อเข่าเสื่อมและเข่าคุณกำลังบวมอยู่กำลังอักเสบอยู่ ไม่ใช่เป็นการฉีดครับ คุณต้องไปดูดน้ำในเข่าคุณออกครับ อันนี้ถึงจะเป็นสิ่งที่ดีและเป็นการรักษาครับ พอน้ำในออกดูดน้ำออกครับ คุณจะเคยเห็นเนาะ พอเข่าคุณยุบอาการปวดคุณจะลดลงครับ นี่คือการรักษาที่ถูกต้องครับ หลังจากนั้นครับคุณค่อยมารักษาโดยการอาจจะเป็นการฝังเข็มโดยการกินยาหรือทานด็อกเตอร์ซัน four in one เป็นตัว